สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว เครื่องเป่าลม แบรนด์ total นะครับ อันนี้ก็ แรงดัน 20 โวลต์นะครับ ลมก็แรงอยู่พอสมควรนะครับ แล้วนี่เอาไว้เป่า ใบไม้ เวลาที่เราตัดมานะครับ ได้ไม่ต้องกวาดนะครับ ก็สะดวกดีครับ หน้างานใช้ได้หลายอย่างนะครับ เป่าฝุ่นเป่า ถนนเป่าอะไรได้หมดเลยครับ นี่เป่าใบไม้ครับ สะดวกสบายครับ ไม่ต้องกวาด แต่ถ้าใครชอบกวาดก็ อีกเรื่องหนึ่งครับ น้ำหนักเบานะครับ
ติดใจขโมยเปล่า
คนแก่ก็ใช้ได้ เป่าฝุ่นตามใต้โซฟาใต้ตู้ใต้โต๊ะอะไรพวกนี้ครับที่เรากวาดไม่ถึง
ติดใจ ดีปะ
นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับ เบาครับ